โอ้ โอ้ย โอ้ยละนอ โอ้ย ละแดนเอ้ยแดนงามลำได้อาศัยดวงธรรมเป็นแนวคำว่าสู้ ซอย ขอเชิญเด้อ ขอเชิญเด้อชาวพุทธเฮาใหญ่น้อยกราบนมัสการพระเถรานุเถระน้อมกราบข้าละวะ สมเด็จพระพุทธวิสุทธิศาสดาณวัดป่าเทพนิมิตรบ้านโคกตะแบงตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องเชิญมาเยี่ยมเอ้ย ว่าห่วมบุญ ญาติธรรมของเฮาเอ้ย โอ้ ยโอ้ยลัน กราบขมาลงสามครั้ง วันท่านังน้อมขอกล่าวญาติธรรมพี่น้องได้มารวมนั้นห่วมบุญ ขอเป็นทุนเอาไว้เพื่อสร้างก่อศาลา คือศาลาเลื่อนทอง เลื่อนทองสว่างสีมณีแก้วเป็นแนวทางนำให้สีวิไลเหลืองอลามพระอาจารย์คำนวณ ฐิตญาโนมีจิตใจต่อตั้ง หวังสร้างว่าส่วนบุญส่วนอดีตชาติพุนส่วนอดีตชาติพุนเสือแน่ว่ามีมา เอศุภนาถได้รับคำอนุญาตหยิบยกกันเอามาแจงเฟื่องฟูดังหวัง บัดนี้หันสู่ที่เมืองใหญ่ในสยามเมืองมหาสารคามสิว่าไปตามบัน ซื่นชมกันในข้าวนั้น เป็นอำเภอบ่ทันใหญ่กุดประดุกละจือใด ตำบลที่เพิ่นเล่าขานนนสำลีบอนบ้านคือหนึ่งอัศจรรย์แม่ละนอนหลับฝันสั่นจนตาค้างพระเวสสันดรละส่องสร้างเดินทางเข้ามา เว บอกกับแม่ว่านี้น่าสิมาสนอยู่น้ำสิมาขอเพิ่งซ้ำเพี้ยนพำทำความดีเพื่อบำเพ็ญบารมีอยู่ไปพ่อใด บำเพ็ญตามของไทยโพธิญาณพระองค์ทานเด โน โอ้ยเดโนแม่เลยตอบต่อต้านว่าโตขานี่ทุกจนขั้นสิโสอยู่สนบ่ย่านถูกแนวใดตามแต่ใจเดโน บ่ว่าหยังดอกเด เจ้า เวสสันดรก็เลยเว้าว่าเบาใจ ดอกเด้อแม่ พระลามีสิซอยแก่ พระลามีสิซอยแก่แนวแย่คู่สุอันนับแต่ฝันมือนั่นบ่ทันห่างจางสาแม่ละเลยถือผ้า จนว่าเห็นพุ่งอยู่แต่ว่าเป็นหยังโอโอโอยอีแม่ผมเคยยาวอยู่แท้ แท้แล่แล้วก็ของงามแต่เที่ยวโกนผมเผาจนหัวล้าวเกี้ยงอ่อง ตองจนว่าเหลื่อมมองมองหัวโลนซ้ำแม่สี เหตุมันเป็นจังสี่น้องพี่ทั้งหลายเลยพากันทำนายทำนายว่าโพธิญาณเจ้า คือสิลงมาเข้าในคัน จันจอผมแม่นอไว้จังเถโลนปงบ่ทันจนว่าฮอดมือนั่นขึ้นแปดคำพอดีดวงสุรีลอยลงหลับพงไผ่ตนแปดสองหนปีนั้นหนที่สองมาคือ ของแม่มาเจ็บปวดท้องค้างห้องจองใส่แผล แบ่งจนอ่อนแอแลจนว่าแม่เป็นลม เลือดก็ไหลเนืองน้องกองลงน้ำพื้นก่อนสิงัวเหี้ยฟื้นขึ้นมาเห็นลูกอ่อนเห็นลูกนอนแองแม่งเห็นลูกนอนแองแม่งแงงแล้วก็ซึ้นใจ ปานว่าเทพทนไทยเกี่ยงคนลอนนอนลับตาตกฟากเป็นชายมา ชายมา บ่าวบาบุญน้อย วันเวลาเลยคอยคงคอยนับมือใหญ่พ่อแม่หาซื้อให้คำนวณเท้าเป็นซื้อขานนับแต่เกิดห่วมบ้านนับแต่เกิดห่วมบ้านพ่อแม่กะข้องอ้อยตื่นขึ้นมากะข้องคอยอ้อย เอาบัดยามอ่อนแม่กะยำเข้าหมกพ่อกะจกเข้าป้อนค้อนค้อนคอยแล้วเยียงทุกเท่าใดก็คอยเลี้ยงอยากซ้ำใดก็คอยเลี้ยงเอาจนเจ้าคอยเจริญ ใหญ่แล้วสูงเจินเทินใหญ่แล้วสูงเจินเทินสิบเก้าขวบพอดีเห็นหมูนวลนาลีทาดีอยากลองเกี่ยวมือหนึ่งหัวใจเลี้ยวเลี้ยวแนมแก้มอาลามพากันมาทาน้ำอยากลอยเกี่ยวหมู่ผู้สาวหัวใจปวดเจ้าเจ้าหัวใจปวดเจ้าเจ้าสาวกะแหงข้าล่มหวานท่านั้นนอกก็มีสารปูตาเน่ายังซากันมาแต่เดิมดังคลังจนคนหวาดวันแต่คำนวณว่านั่นบอกเคยยานแค่แนมเลยละยื้อใส่แก้มทำทาสิดมดอมสาวยันชายมาหอมเลยอวยหนีไปทางด่านเหลียวเบิ่งสารละเลยเว้าเศร้าเศร้ายานเน่ผีฮักคอเทเทเอามาแม่บ่าวพี่ชายทางคำนวณบักอ้ายก็เลยคิดลองดีว่าเอาตี้มีจริงสิสิ่งใดขั้นแน่เชิญไปแวะทางบ้านเฮือนซานบ้านซองควมขนองปากกาหาท่าสิ่งบ่เห็นจักว่าหักดอกเค้นก็เลยคอยเป็นไปอยู่ดนมาบ่ท่านใดจังปวดหัวมัวกาวเอาแต่พุ่มพุ่มเบาละเมอไปได้แต่ว่าเขาสิมาเข็นขาคือบ่าปวงละเมอ จากซึมซึมเซอเซอละเมอปวงลืมหลงพ่อแม่จนง่วยงงได้แต่ปลงลงแล้วจากว่าเป็นหยังแล้วลูกชายโตได้แต่โอ เห็นแต่สีมหาโพ เห็นแต่สีมหาโพบอลสิพาซอยได้ เลยไปให้ เออ เพิ่นปิ้นปัว บุญเอ้ยบุญเล่าเมีย โอ้ โห ลัน